แต่กระเหาะตัวหนึ่งทุกคนเลย ตัวใหญ่เลย อ๋อ ตัวใหญ่เลยนะกระเหาะ
โอ้ยโอ้ย
นู่นน่ะไม่รู้คนก็ยากจี้เลยวะ
ตัวบนนะ
แล้ววัน
มันจะงาม
โอ้ยน้อยเอง
พักกระดูกมันเฮานำ หน่อยหนึ่ง กระดูกแข็งกระดูกขามันที่มันแข็งนะครับก็จะได้ต้ม อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามและชม วันนี้เราก็สิได้ไปหาเลาะยิง หาเลาะยิงแคมป์คือคือบอดเท่านี้แหละทุกคนเลย สายๆจังน้อยเราก็สิได้มายามกลับยามกลับแล้วก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็พาเดินมือนะวันนี้นะ อืมตอนนี้เราไปหาเลาะยิงก่อน บางเถอ มีนกมีไก่แถวนี้นะ นกก็มีอยู่แล้วทุกคนโอ้ เสียงนกกระโตงก็ฮ้องอยู่ทุกคนเลย ตอนนี้ตะเวนท่านขึ้นคือมืดฝนครึมๆเตียวนะ โอ้นกกระยางไปแล้วทุกคนเลย เสียงนกปิดปลิว ได้กระเหาะตัวหนึ่งทุกคนเลย ตัวใหญ่เลย อืม อ๋อ ตัวใหญ่เลยนะกระเหาะ เฮาไปหายิงก็ได้กระเหาะตัวหนึ่งทุกคนเลย วันนี้เฮาสิมือเลาะมือ แล้วก็พยายามกลับเลย พอหมูตัวหนึ่งเลยทีนี้ มันบ่ทันยิงมันซ้ำหมูนะ เพราะว่ามาน้อยเฮามานำ เสียงตีนมันดัง ทีมงานเราหนึ่งข้าวทาข้าวก็สุกแล้วเราก็ได้พยายามกลับเลย ยามกลับแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ได้มือนะมันนี่ บอลที่แล้วก็ฮือไว้แล้วแหละ เฮาไปหายิงมากะเฮาโซนทีมงานไปยามกลับทุกคนเลย ยามกลับแล้วก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮาก็สิได้พาเดียวมือนะมันนี่ มือแต่เช้าในทุกคนเลยมันแดดฮ้อน กันมือสวายนะ
โอ้เจ้าอันนี้ก็ถึงนั่นฮะ นี่ไอ้ก็
ไปลุ้นน้ำกันนะทุกคนยามกลับมันสิถือบ่ มื้อนี้นะ มาแถวนี้แต่ก่อนซื้อกลับบ่ค่อยถือนะ
อย่างนั้นเลย
แถวนี้เราซื้อกลับกันทุกคนเลย นี่เขาซื้อวาดนี่ เขาสิเฮายามมันก่อน มันสิถือบ่นะ หลังแรกแหงมาน ถืออยู่บ่หลังแรกแหงมานนี่ บ่ถือโอ้ต ฮะยามแรงแรกแห้งมันก็บ่ถือช้ำทุกคนเลย เอาสิยามล้างต่อไปบัดนี้ กลับเฮาก็บ่มานทุกคนเลย ล้างนี่ก็ ล้างนี่เชื่อมากบก เอาไปกิน แต่บ่ลันเลย อ่ะมันก็บกคาบไปเลย โอ้ ยามได้สี่ห้าลางเลยทุกคนเลยยังบ่ถือจิกโตอยู่ ฮะเฮาก็สิยามลางต่อไปกลับเฮาหลายอยู่วันนี้ประมาณสาวปลาย ลางนี่ทุกคน เฮายามมาก่อน ป้าถือหนูกะตัวน้อยขนาดเลย หนูแดงตัวหนึ่ง ยามกลับสี่ห้าลาง หากได้หนูแดงตัวหนึ่ง ฮะเอาขี้ยามล้างต่อไปทุกคนเลย ยามล้างต่อไป โอ้แถวนี่กูไม้นะยังจะปลาบอยู่เลย อ๋อถือว่าลายเนาะกูไม้นะ ต้นใหญ่ๆทั้งหมดเลย สะอ่อนต้นไม้ทุกคนเลย เฮ็ดหืดงาม ในไม้ลายนะ แต่เฮาเอามือผู้ใดแถวนี้เป็นป่าชะโงน ยาบล้างไม้อีกก่อนอยู่นี่แหละล้าง ล้างนี่ก็บ่ถือทุกคนเลย นี่ มันก็บกก็บ่กินเลยคันซื้อหูมาข้างแหน่นะ หูมันก็ โอ้ถือว่าบ่มานแล้วเชื่อกลับ เออลางชาวชีท่าเจอถือกระแตตัวนึงทุกคนเลยนี่ กระแตหากระทือนะนี่นะ เพราะว่ากระแตมันสวายนะมันถือนะ ไป ยาบล้างไม้ต่อทุกคนเลยไป เสียงนกก็ทุกคนนะ โอ้ยามกลับก็ถือว่าบ่มานเลยทุกคนเลย ได้หนูตัวนึงกับกระแตตัวนึงเท่านั้น เฮาสิยามเลาะไปยังกลับเฮาบ่หลายดอกบัดนี้ยังสองสามลาง แม่นมีเฮาลงเมื่อวานนี่นะ
ไม่ไม่เรามีคือ
เออ เฮาสิลงนี้เลาะโหยลงไปเลยบัดนี้นะ ลงตะพังโหย
โอ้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 คุณพ่อเลยคุณพ่อ เอาไป
ป่าเฮาหอดโหยแล้วเฮา ซื้อเลาะโหยในเมื่อวานนี่ยามแล้วก็เลาะมือบอนเฮาพูดเลย อันนี้ถือได้ทุกคนเลยหนูวาย ในเบิกมาน้อยเข้าไป
มันน้อยคาบมากกันเลย
จุ๊บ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 
เลิกเลย
อะไร ว่ามีเห็นเขาหนู
เออ
ตัวใหญ่
ลามมาที่สัก
เขาซื้อเข็มโหยถือ นะหนูวาย ภาคมันนะไม่ภาคมันจะเจคงมงตามโหยเลย มันหากินตามโหยนะ
ว่าตัวใหญ่
ยามกลับก็ถือว่า บ่มานทุกคนเลย ได้หนูสองโตก็แต่ตัวหนึ่งเท่าไหร่ เฮาก็สิเลาะมือ ยังกลับเฮายัง หลังหนึ่งทุกคนเลย มันสีหวานบ่เฮาก็สิ เลาะมือแล้วก็ยามเลยอยู่ทางมือนี่นะ อืมหลังสุดท้ายก็ถือว่าบ่ถือทุกคนเลย โอ้ย บ่มานเลย ไปเฮาสิได้เลาะมือหายยื้อกินเลยบัดนี้
ยังก็
เรื่องหนูนะ อืม
มันแดง
แต่ตัวหนึ่งหนูสามตัวทุกคนเลย ถือว่ามานอยู่ ไปมาในเฮาเลาะมือหายยื้อกิน มาฮอนนี้เฮาได้เก็บเอาผักเม็กทุกคนเลย เฮาสิลาบกระเหาะมือนี้นะ หนูนี่ก็ปิ้งสำลาไว้ กระเหาะเฮาลาบกระเหาะเพราะว่ามัน แซ่บเด้กระเหาะ แถวนี้ก็ ผักเม็ก แต่มันจะแก่แน่แล้วนะแถวนี้นะ
โอ้พายุท้องมาละ
ท้องหองละหิวข้าวละ
โกกโกกมาละ
ไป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 เมื่อเมื่อพ่อพ่อพ่อ
พายุท้อง
ได้พระกเมกผู้ละกรรมทุกคนเลย เราสิได้เลาะมือเลย
น้อยโกก
เราได้มาฮอดบอลเลยทุกคนเลย เราสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลย เราสิลาบกระเหาะมื้อนี้กระเหาะที่เราไปหารัดยิง เสานี่นะ จีกระเหาะลาบกระเหาะก้อยกระเหาะแล้วก็เราก็สิได้มือมื้อนี้ ฮะหาอยู่กินก่อนทุกคนเลยฮอดบอลแล้วก็ ทางนี้ก็โคปลากลางปิง ปิงเมื่อกี้นำทางตัวนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นู่นน่ะไม่รู้ว่ายายจี้เร็ว
โจหนนะ
แล้ววัน
มันจะงาม
โอ้ยน้อยเอง
เออกระเหาะเขาก็จี้แล้วเลยทุกคนเลย เออใกล้จี้แล้วแหละ ทางนี้ก็จี้หนูแล้วก็ ปิ้งปลาไว้ตัวนี้ทางปิ้งปลาปลากลางเมื่อกี้นำทางนะ เราสิได้ไปจ้าแล้วก็เฮ็ดลาบลาบกระเหาะมานี่นะ ลาบเฮาแล้วแต่ซีนมันทุกคนเลย กระดูกมันเฮาก็ต้มให้น้ำสด แต่ดนแล้วไม่ได้กินกระเหาะนะ ได้กินแต่กระแตหนู
อืมชัดเจนเลย
ทางนี้ก็เห็ดน้ำต้มมันนี่ ต้ม ตัวหนูสิปิง ปิงสำลาไว้มือปั่นเดือกินแตะหื่นนั่นนะเฮากินกระเหาะนี่ก็พอกินแหละทีมงานเฮาสามคนหนึ่ง มีกระดูกมันนำทุกคนเลยเราจะพักกระดูกมันเฮานำ หน่อยหนึ่ง กระดูกแข็งกระดูกขามันที่มันแข็งนะครับก็จะได้ต้ม นี่เราก็พักแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยเราก็สิไปโคบัดนี้นะ
อืม
อืมตัวนี้น้ำต้มกระดูกมันทุกคนเลย ถือว่าสุกแล้วนะตัวนี้นะ พอ อ่ะปง ปงปงตัวนี้ฮาจิโคตัวนั้นเลย
นั่นละโซ
ปงเถาะเจอน้ำไว้ฮาจิโคซีนมันเลยวันนี้ กระลุนไหม อืมเป็นมาโคตัวนี้มันทุกคนเลย โคซีนมันหรือว่าเนื้อมัน ที่เราซอยแล้วนั่นนะ เอาน้ำยศเฉยๆหน่อย
ไม่จริงว่ะ
อืมน้ำต้มนะครับนะ
มาโคตัวนี้ น้องยายให้
อะไรมันมันมัน
ตัวนี้สูงไปปรุงมันนี่ทุกคนเลยไปปรุงเครื่องมันเลย เย็นแล้วเราก็มาปรุงกันทุกคนเลย เกลือไปโน่เขาเสิร์ฟแล้วเด้
นี่หัวหน้าไปซิ่วเพิ่นเป็นไทย ลาบเลยพี่น้อย
เสิร์ฟโคเขา
โคอยู่กับปุกมัน
ต้มกระดูกลืมเสิร์ชสมุนไพร ฉันจะกดแซ่บเป้ย ซิม
เป็นนั่นเลย
อืม แซ่บปะ ปลาตัวผักกับเอาทุกคนเลย มี มักเดินน้ำแน่แล้วก็ผักกะเม็กแล้วก็ผักส้มติว มื้อนี้นะนี่ ปลาถือว่าแซ่บลาบกระเหาะ นี่
มันเพิ่น
นี่น้ำสดเขาลืมเสื้อสมุนไพรกินนี่สมุนไพรเขายังน้อยหนึ่งลืม ยามันทุกคนเลยยันขับรถมือละ รถต่ำกงไม้จะโยนอนหลับ ฮะกี่ข้าวก็ทุกคนเลย มาทุกคนกี่ข้าวเช้ามันเดียวมานี่ลาบกระเหาะ ส้นนูเขาพยายามกลับกะเขากะได้ปิ้งสำลาไว้แล้วก็ปั่นเดียวเมื่อกินตะเฮิน เขาได้พักตะปีแน่เมื่อกินตะเฮินนะ ตอนนี้กี่ข้าวก่อนทุกคนมาเด้อมาเด้อทุกคนกี่ข้าวเช้ามันเดียว ลาบกระเหาะนะแซ่บๆนะมื้อนี้นะ น้ำสดมันตัวนี้ ช่วยชบุไทยจะโหเมื่อมทางเลยนะ
อืม แซ่บทุกคน เราท้องแม่คะเลท้องหน้าก็ยังไม่เคยกินพี่น้อยลาบกระเหาะนี่
นี่ก็ไม่เคยกินลาบกระเหาะ
มันกินในสุดยอดเลยหัวหน้าไปชีวิตนี่แซ่บ แซ่บเลยเจอ
ครั้ง
กินน้ำไม่ยากเลยนี่ ข้ามแซ่บ
ครั้ง ครั้งแรกในชีวิต
มายามพ้นจะกินลาบกระเหาะ
อืม
คือมื้อรถนี่เหรอ
น้ำนี้หายากเนาะ
อืมยามนี้เบอร์ตองดังเลย
แซ่บเพอแซ่บ
แซ่บเลยพี่น้อย
พายุท้องมาโกกโกกจำเรือ
กินข้าวกินข้าวอยู่กลางด่านพี่น้อย บรรยากาศกะ อืม คือจะเป็กเลยพี่น้อง เดี๋ยวยากก่อน
กินได้เลยมีเมดได้นี่
น้องเขาจะเฮ้ยนี่พอกินน้ำเย็นจากจอกก็เลยกันนี่
ก็กินเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวล่ะ นี่ตู้เย็นมั้ง
มีตูจนมาน้ำจะเพิ่ม
ตู้มันไม่ค่อยมันน้ำ
เออ
มันจะมุมมือหอด
มากินน้ำเย็นเลย มากินน้ำต้นแห้งเยอะเลย
อืม
กินแล้วก็เยอะอยู่หั่น
อืม
ทีมงานทำกับอิ่มมาเลยทุกคนเลย อย่างตัวผู้เดียวนี่กินเงินหมดเด้อ ลาบกระเหาะก็ถือว่าแซ่บนี่
มาเด้อ
แซ่บกับโบหมด อย่างน้อยหนึ่ง
เออสามคนกิน
น้ำต้มมันกอย กอยเกลือน้องหมา บ่มีน้ำต้มบ่กินได้นี่กินข้าวกะ ข้าวยาเกลือมาน้องหมาทุกคนเลยหากินแต่อาหารข้าวบ่กิน ข้าวก็เฮาบ่ได้เจอคิดดีเลยทุกคนพลานหิน มันก็สะอาดอยู่นะ มานำยังตัวนึงตัวนี้มาเจ้าเพ่นตัวนี้มาบ่พงไม่ได้มานำ
ขางเอาตัวขาง
เธอนายังเฮมานำเธอนา นี่ปิงหนูปิงกระแตเฮากะ สุกตัวนะอย่างปลากังกับปิงหนูทุกคนเลยปิงหนูสุกแล้วเฮาก็จะได้เก็บเครื่อง เป็นถ้วยเป็นโบงเป็นหม้อกระตุกน้ำไปเลยเฮาได้เก็บเครื่อง มือ โซน ผ้าห่มไปเลยเฮาเก็บแล้วมาละ อ่ะจะหน่อยในมือทุกคนเลย ปิงหนูก็สุกแล้วทุกคนนะอย่างปิงหนึ่งกับปิงปลากังเก็บเครื่องเก็บของไว้เฮาก็สีได้กลับบ้านแล้วบัดนี้ อืม อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เฮากะ ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะมื้อนี้นี่เฮาไปหายิงก็ได้กระเหาะตัวนึงแล้วก็ไปยามกลับก็ได้หนูสามตัวแล้วก็กระแตตัวนึง ตอนนี้เฮากะปิ้งชำลาไว้กระแตนะเฮากินลาบกระเหาะมื้อเช้านี่ ลาบกระเหาะกับ ผักกะเม็กแล้วก็อันนั้นเฮากะ สิได้กลับบ้านเลยนะมื้อนี้นะเออ ตอนนี้เฮาก็เก็บเครื่องเก็บของ กลับบ้านเลยทุกคนเลยมาในกะคลิปนี้ก็จบลงเพลงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ ขอบใจผู้ติดตามและครับชม เธอดาลุ้นกันใหม่ทุกคนเลยขึ้นป่าอีก